อนาคตทุเรียนไทยจะเป็นยังไงเมื่อเพื่อนบ้านรุมแย่งตลาด หลายๆคนก็มีความกังวลนะคะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยตอนนี้กำลังมาแรงมากเลยปลูกทุเรียนกันเยอะมากแถมยังส่งออกไปประเทศจีนเยอะมากรอบๆตัวเราทั้งเวียดนามเอยลาวเอยก็ปลูกเยอะมาเลเซียก็ส่งได้แถมฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียเนี่ยก็เริ่มจะทยอยอยากจะส่งกันไปแล้วอะค่ะแล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงจะต้องเตรียมตัวแบบไหนหรือต้องระวังอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะควีนโอจะบอกว่าก่อนที่เราจะมาดูว่าอนาคตทุเรียนไทยมันจะเป็นยังไงเนี่ยอยากจะให้ดูเรื่องเหล่านี้ก่อนค่ะข้อแรกคือเรื่องของคู่แข่ง คู่แข่งที่น่ากลัวของคนไทยณตอนนี้ก็คือเวียดนาม เพราะว่าเพิ่งจะส่งออกทุเรียนได้เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ และปีนี้ก็เริ่มส่งออกได้อย่างเต็มที่เลยอะค่ะ เขาพัฒนามาเรื่อยๆอะค่ะ ดูจากยอดตัวเลขที่ส่งออกก็เยอะขึ้น เรื่องของคุณภาพที่พัฒนาขึ้นดีขึ้น ทำให้ทุเรียนเวียดนามเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยอะค่ะ ทุเรียนที่ส่งไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเวียดนามเขาจะมีทรง เอ บี ล้วนๆเลยอะค่ะ คือเขาดูทรงแล้วดูดีมากๆเลย แต่ว่าเรื่องรสชาติเนี่ยอาจจะยังต้องพัฒนาอีกอะค่ะ และที่สำคัญนะคะทุเรียนเนี่ยค่ะ ตอนนี้รัฐบาลของเวียดนามเขายกระดับให้ทุเรียนเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ประจำชาติด้วย ในเมื่อเขาให้ความสำคัญยกระดับทุเรียนขนาดนี้แล้วอะทุเรียนไทยยืนอยู่จุดไหนของโลกนี้ด้วยซ้ำ นอกจากเวียดนามก็จะมีมาเลเซียที่เริ่มส่งออกได้เยอะนะคะ แต่ว่ามาเลเซียเนี่ยค่ะเขาเจาะตลาดเป็นแบบตลาดกลุ่มบนนะคะ เป็นตลาดพรีเมียม ทุเรียนที่ส่งไปก็จะเป็นหนามดำแล้วก็จะเป็นมูซันคิงอะค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีตลาดเฉพาะของเขาอยู่แล้วอะค่ะ ถามว่าเขาจะมาแข่งกับเวียดนามไหม คนละตลาดอะยังไงมันก็ไม่ได้มาแข่งด้วยกันอยู่แล้วอะค่ะ เขาก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมาก แต่คนไทยอะค่ะหมอนทองเนี่ยค่ะ ยังไงก็ได้รับผลกระทบแน่นอน เวลาที่ตลาดมีทางเลือกราคาก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่แน่นะคะ ต่อไปทุเรียนไทยอาจจะราคาตก หรือก็อาจจะราคาลงไปมากกว่านี้ก็ได้ เพราะมันมีเยอะอะค่ะ มันก็เป็นอุปสงค์อุปทานนะคะ ถ้ามีเยอะมันก็ราคาถูก ข้อสองคือเรื่องของผู้บริโภคอะค่ะ ด้วยความที่ตลาดจีนเนี่ยก็ยังเป็นตลาดหลักในการที่เราจะขายทุเรียนนะคะ เพราะว่าคนจีนมีประชากรเยอะ แล้วประชากรของเขาก็ชอบกินทุเรียนในทุกพื้นที่เลยอะค่ะ วิธีการขายของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วด้วยอะค่ะ เขาขายออนไลน์ เขาสามารถขายทีละลูกได้ แล้วเขาก็รับประกันคุณภาพ เขาสามารถที่จะเคลมได้ด้วยนะคะว่าทุเรียนทุกลูกของเขาที่ส่งออกไปเนี่ยคุณภาพได้ก่อนที่จะกระจายขายปลีกอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะตลาดปลายทางอย่างจีนเขาให้ความสำคัญเรื่องของคุณภาพมากๆข้อสามคือผู้ประกอบการหรือลงนะคะ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ค่ะว่าเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการก็จะเป็นนักธุรกิจชาวจีนนะคะที่มาเปิดลงในเมืองไทย แล้วก็ให้คนไทยเนี่ยเป็นคนที่ช่วยหาของช่วยดิวสวนต่างๆ เอาว่าง่ายๆมีเงินทุนในการทำลงเพื่อส่งทุเรียนไปขายยังประเทศจีนนะคะ ธุรกิจเนี่ยค่ะมันจะดำเนินไปได้ก็ต่อเมื่อได้กำไรทำแล้วมีกำไรดี แต่ถ้าเกิดว่ามาซื้อทุเรียนแล้วมันไม่ค่อยกำไรทำแล้วขาดทุนทำแล้วเจอหนอนอ่อนตึงทุกอย่างเนี่ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจหันไปซื้อหันไปลองของเ, เวียดนาม หรือประเทศอื่นๆที่คุณภาพดีลูกทรงสวยเลือกได้พอเราทราบปัจจัยสามข้อนี้แล้วอ่ะควีนโอก็อยากจะให้เราลองย้อนกลับมาดูว่าทุเรียนไทยของเราเป็นยังไงบ้างหมอนทองต่อให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นประเทศแรกที่ขายได้ต่อให้ประเทศไทยเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดแต่ถ้าเรายังอยู่อยู่เฉยๆภูมิใจในสิ่งที่เรามีอยู่ณตอนนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็เหมือนเราหยุดอยู่กับที่การที่เราหยุดอยู่กับที่ก็คือการที่เราถอยหลังแล้วเพราะคนอื่นเขาพัฒนาไปไกลอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่จะสามารถทำให้คนไทยเนี่ยยังสามารถขายทุเรียนได้ก็คือหนึ่งเรื่องของคุณภาพอะค่ะอาหารทุกอย่างผลไม้ผักทุกอย่างถ้าเอาเข้าปากขอให้กินแล้วอร่อยยังไงก็ขายได้แล้วคำว่าคุณภาพเนี่ยมันก็จะต้องมาดูในทุกกระบวนการชาวสวนเองก็จะต้องดูเรื่องของ จี เอ พี ดูเรื่องของการผลิตการปลูกการให้น้ำเนี่ยสำคัญมากๆยิ่งปีต่อต่อไปเนี่ยค่ะมันจะเจอทั้งฝนทั้งแล้งเอลนิโยลานินญาปัญหามันก็จะเยอะขึ้นกว่าปีก่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องมานั่งดูว่าเราจะปรับปรุงหรือว่าทำคุณภาพยังไงลงเองที่ซื้อคนที่คัดไปเนี่ยค่ะพ่อค้าที่ตัดจะมาคว่ำหนามแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะคะเราก็จะมีการคัดทุเรียนแบบเกรด A แล้วก็เกรด เอ บี นะคะซึ่งตอนนี้ควีนโอก็เห็นหลายๆลงแล้วนะคะที่เขาทำการขายทุเรียนเฉพาะเกรด A แล้วก็ เอ บี อะค่ะไม่ได้ส่ง C ไปแล้วข้อสองคือแบรนด์ที่แข็งแกร่งก็จะยืนได้ในตลาดเมื่อก่อนเมืองไทยเป็นแบรนด์เดียวที่สามารถส่งออกทุเรียนได้ณตอนนี้ค่ะถ้าเรายังไม่ให้ความสำคัญเรื่องของคุณภาพเรื่องของแบรนด์เนี่ยมันจะไม่สามารถอยู่ได้ยาวอะค่ะเพราะคู่แข่งเขาก็พัฒนาเขาก็สร้างแบรนด์ขึ้นมาเรื่อยๆที่สำคัญนะคะพอผู้บริโภคเขามีทางเลือกมากขึ้นมีผลไม้จากประเทศต่างๆให้เลือกมากขึ้นเขาก็จะดูว่าอันไหนที่คุ้มค่าเงินที่เขาซื้ออาจจะไม่ได้แบบอร่อยเวอร์วังมากแต่ขอแค่กินแล้วแบบโอเครับได้กับราคาที่จ่ายไปอันนี้เขาถือว่าคุ้มค่าเขาก็จะเลือกแบรนด์นั้นแล้วอะค่ะข้อสุดท้ายที่สำคัญคือเรื่องของการตลาดอะค่ะเอาจริงๆอะควีนโอเข้าใจนะว่าทุเรียนเนี่ยมันไม่ได้เป็นของเจ้าใดเจ้าหนึ่งไม่ใช่ของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเราไม่ได้เป็นเจ้าของเราไม่สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างให้อยู่ได้ด้วยตัวเราเองอะค่ะแต่ทุเรียนเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของชาติเป็นรายได้หลักในการส่งออกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนทุกฝ่ายต้องร่วมมือช่วยกันที่สำคัญนะคะรัฐบาลจะเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญมากๆเลยค่ะที่จะช่วยผลักดันแล้วก็ทำให้ทุเรียนไทยเนี่ยไปไกลไปต่อหรือพอแค่นี้เรามีทุเรียนที่ปลูกมายาวนานได้รับความเชื่อถือเรามีหลากหลายสายพันธุ์เรามีทางเลือกเยอะแยะมากมายเราจะต้องมีจุดยืนจุดใดในตลาดนะคะเหมือนมาเลเซียเนี่ยที่เขาจับกลุ่มตลาดบนคือเขาไม่เน้นหมอนทองเขาเน้นมูซังคิงกับหนามดำไปเลยอันนั้นก็คือในส่วนที่รัฐบาลเขาช่วยโปรโมทนะคะควีนโอก็อยากจะฝากไว้นะคะทุเรียนไทยเป็นของคนทั้งประเทศทุกคนต้องช่วยกันค่ะคนใดคนหนึ่งทำฝ่ายเดียวไม่ได้แล้วก็อยากจะฝากทุกคนไว้ค่ะร่วมด้วยช่วยกันทำให้ทุเรียนไทยเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงเป็นแบรนด์ที่ติดตลาดเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพคนกินที่ไหนก็ต้องกินทุเรียนไทยค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ Queen of Fruit ค่ะ